ละหมาดตราเวียห์สำคัญอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับ คุณเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่ เวลาไปละหมาดตราเวียห์เนี่ยก็แค่ไปละหมาดตามสังคมหรือบุคคล รอบๆตัวไปละหมาดเราก็ไปละหมาดเพื่อเอาบรรยากาศด้วยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนนั้นดูคลิปนี้ให้จบครับเพราะคุณกำลังคิดผิด สิ่งแรกเลยนะครับเวลาคุณไปละหมาดตราเวียห์สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำคือการมี mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการละหมาดตราเวียห์ในยามค่ำคืนหลังละหมาดอิชา สิ่งแรก mindset แรกคือคุณต้องมีเจตนาที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าคุณไปละหมาดเพื่ออะไร และคุณต้องคิดให้หมดให้มีเหตุผลที่มากพอเพื่อที่จะพยุงตัวของคุณเพื่อไปละหมาดตราเวียห์ เพราะการละหมาดตราเวียห์เนี่ยละหมาด ยาวนาน บางมัสยิดเนี่ย8 รอกะอัตบางมัสยิด23 รอกะอัตแล้วก็บางมัสยิดก็อ่าน ซูเราะห์สั้นๆบางมัสยิดอ่านซูเราะห์ยาวๆเช่น1ยุส คำถามคือคุณจะยืนละหมาดได้อย่างไร จำเป็นที่จะต้องมี mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ mindset แรกคือคุณต้องมีเป้าหมายว่า คุณต้องการที่อยากจะฝึกฝนตัวเองเพื่อยืนละหมาดนานๆในการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ mindset ที่2เพื่อที่คุณจะได้ซักฟอกตัวเอง ให้กลายเป็นคนที่จากขี้เกียจละหมาดให้กลายเป็นคนที่ขยันละหมาด เรื่องที่3สำคัญมาก นั่นก็คือการที่คุณจะได้ใช้เวลา ชดใช้ทดแทนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา1ปีเนี่ยที่คุณไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของการละหมาดเลยคุณละหมาดเร่งรีบ รีบรีดละหมาดแบบ เหมือนไก่จิกกินอาหาร ซูนัตก็ไม่ค่อยละหมาดให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องเต็มที่กับมันเพราะว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาคุณยุ่งกับการทำธุรกิจยุ่งกับการทำออฟฟิศยุ่งอยู่กับการทำเรื่องดุนยาเยอะละ ฉันขอเถอะเดือนนี้ฉันขอสักตั้งเถอะทุ่มเทกับมันเห็นไหมฮะเวลาคุณมีความคิดเหล่านี้คุณจะมีความคุชูในการละหมาด ข้อที่4คือ คุณต้องการที่อยากจะเข้า สู่ ความเป็นเข้าสู่การสัมผัสถึงคำพูดของ พระองค์นั่นคืออัลกุรอานนั่นเอง หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า คุณต้องการที่อยากจะฟังเสียงอัลกุรอานพยายามที่จะเข้าใจมันพยายามที่จะลึกซึ้งกับมัน และข้อที่5สำคัญมากคือการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปละหมาด นั่นก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องเคลียร์งานของคุณให้เสร็จอย่าเอางานที่ออฟฟิศเนี่ยมาทำงานที่ทำงานของคุณ เพื่ออะไรฮะเพื่อที่คุณจะได้เต็มที่กับมันเตรียมตัวข้อที่2ก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องอ่านอัลกุรอานในช่วงเวลากลางวัน เพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงของที่อิหม่ามจะอ่านในยามค่ำคืนสมมติว่าคืนนี้คุณรู้แล้วยุสที่2คุณก็ไปดูความหมายบ้างนะครับไปลงทุนบ้างนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อตัฟซีรกุรอานดูคลิปนี้แล้วไปซื้อตัฟซีรกุรอานที่ร้านมีเยอะมากเลยที่แปลเป็นภาษาไทยหรือภาษามาลายูคุณถนัดภาษาไหนคุณก็ซื้อภาษานั้นเอามาอ่าน แล้วคุณก็อ่านอ๋อคืนนี้อิหม่ามจะอ่าน ซูเราะห์นี้นะอายะห์นี้นะความหมายแบบนี้นะแล้วคุณก็ เวลาคุณไปละหมาดคุณก็จะแบบคุณเข้าใจมันและนี่แหละครับคือการที่จะทำให้คุณเนี่ยยืนละหมาดนานแค่ไหนคุณก็มีความสุขคุณจะไม่รู้สึกปวดเท้าเมื่อยขาคุณจะรู้สึกแบบรีแลกซ์และก็เต็มที่กับมัน ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการทำอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอน และก็ขอดุอาให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการซักฟอกหัวใจและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์